รวบเจ้าแม่ลอตเตอรี่เมืองน่านเชิดเงินหนีกว่า เก้าสิบ ล้านบาท โดยกองปราบปรามจับกุมตัวนางสาวศกุนตลาอายุ ยี่สิบแปด ปี จับได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหลังมีพฤติกรรมตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ชักชวนผู้เสียหายให้มาร่วมลงทุน โดยอ้างว่าตนมีโควต้าสามารถซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ชนิดหวยกล่อง หนึ่งกล่องมี ห้าร้อย ใบ และหวยก้อน หนึ่งก้อนมี สองร้อย ใบ โดยทางผู้เสียหายหลงเชื่อร่วมลงทุนในงวดแรก ช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วจำนวน ยี่สิบ กล่อง กล่องละ สามหมื่นห้าพันสองร้อยสิบ บาท รวมเป็นเงินกว่า เจ็ดแสน บาท ซึ่งได้กำไรกล่องละ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รวมกำไรทั้งหมดเป็นเงิน หกหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งต่อมาเมื่อผู้เสียหายเห็นว่าได้กำไรดี จึงได้มีการร่วมลงทุนเพิ่มเติม และมีการชักชวนคนรู้จักให้มาร่วมลงทุนอีกกว่า ยี่สิบ ราย กระทั่งมียอดการร่วมลงทุนกว่า เก้าสิบ ล้านบาทต่อมาประมาณหนึ่งปีทางผู้ต้องหาเริ่มมีพฤติกรรมบ่ายเบี่ยง ไม่ยอมจ่ายเงินผลกำไร และไม่นำสลากกินแบ่งรัฐบาลมามอบให้กับทางผู้เสียหาย จึงมีการเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ และผู้เสียหายได้มีการร้องขอความช่วยเหลือจากทางเพจ เฟซบุ๊ก ของทางกองปราบปราม จนกระทั่งสามารถติดตามตัวผู้ต้องหาได้ ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาไม่ให้การใดๆทั้งสิ้น จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.เวียงสาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป